สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ยุ่งแล้ว โฆษกเพื่อไทยถามหาระบบ Big Data งบ สี่พัน ล้านหายไปไหน โฆษกเพื่อไทยถามหาระบบ Big Data งบ สี่พัน ล้านหายไปไหน เหตุใดยังขาดการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกระทรวง จนเกิดการเรียกคืนเบี้ยยังชีพคนชราทั่วประเทศ ซ้ำเติมประชาชนที่กำลังลำบากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรุณีกาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า กรณีกรมบัญชีกลาง เรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จากยายวัย แปดสิบเก้า ปีย้อนหลัง สิบ ปี รวมเป็นเงินกว่า แปดหมื่นสี่พัน บาท โดยอ้างว่า ซ้ำซ้อนกับสิทธิการรับเงินบำนาญพิเศษ และยังมีอีกหลายกรณีที่มีลักษณะเดียวกันอีกจำนวนมาก บางราย ลูกหลานไม่มีเงินใช้ให้ จะขอติดคุกชดใช้แทน ถือเป็นภาพสะท้อนปัญหาการบริหารของรัฐบาลที่ปล่อยให้กลไกรัฐดำเนินการโดยการผลักภาระไปให้ชาวบ้านแทนที่จะแก้ที่ต้นตอของปัญหา โดยเฉพาะโครงสร้างระบบราชการใหญ่โตแต่ไร้ประสิทธิภาพขาดการทำงานบูรณาการและยังขาดการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมซึ่งเป็นหน่วยงานจ่ายเบี้ยคนชราและกระทรวงการคลังรวมถึงกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นหน่วยงานจ่ายเงินบำนาญทั้งที่ในปีที่ผ่านมารัฐบาลได้พัฒนาระบบคลาวด์กลางภาครัฐ Government Data Center and Cloud Service จี ดี ซี ซี วงเงินรวม สี่พันเจ็ดสิบสาม ล้านบาทที่ควรจะเชื่อมโยงฐานข้อมูลของประชาชนทุกกระทรวงเก็บข้อมูลประชาชนทุกคนตั้งแต่ออกจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนและยังมีคณะกรรมการ Big Data ซึ่งมีหน้าที่ขับเคลื่อนนโยบายโดยใช้ข้อมูลขนาดใหญ่มีผู้เชี่ยวชาญเกือบ สี่สิบ คนแต่ยังขาดการเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกระทรวงหากรัฐใช้เครื่องมือนี้อย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยลดความผิดพลาดของข้อมูลการจ่ายเงินของหน่วยงานต่างๆได้ขอให้ประชาชนช่วยกันตรวจสอบและรับรู้ว่าการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ใช้งบประมาณจากภาษีของพี่น้องประชาชนอย่างไร้ประสิทธิภาพหลายโครงการส่อไปในทางทุจริตคอร์รัปชันเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องในขณะที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนและตกอยู่ในภาวะยากเข็ญจึงฝากคำถามไปถึงรัฐบาลว่ารัฐราชการที่พวกท่านสร้างขึ้นอย่างแข็งแรงได้ยกระดับชีวิตประชาชนที่อ่อนแอให้ดีขึ้นบ้างแล้วหรือไม่จากกรณีทั้งหมดที่เกิดขึ้นพรรคเพื่อไทยจะฉายภาพความล้มเหลวและเสนอทางออกที่เหมาะสมให้แก่รัฐบาลในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะถึงนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรุณีกล่าวขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ